ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ท่าทางความรู้สึกของแม่น้องชมพู่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลจังหวัดมุกดาหาร นัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ที่หายตัวจากบ้านพักหมู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษนายชัยพลจากเดิมจำคุก ยี่สิบ ปี เป็นจำคุก ยี่สิบหก ปี แบ่งเป็นเจตนาฆ่าโดยเล็งผล สิบห้า ปี พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ถึง สิบ ปี ไปอำพราง หนึ่ง ปี ส่วนนางสมพรภรรยายังคงยกฟ้องเหมือนคำพิพากษาศาลชั้นต้น ล่าสุดนะคะ พัชรมนหรือชื่อเดิมว่าสาวิตรีวงศรีชาคุณแม่น้องชมพู่เปิดใจบอกว่ารู้สึกพอใจ เพราะเห็นว่าลูกได้รับความเป็นธรรมอีกครั้ง วินาทีที่รับฟังคำตัดสินจากศาลน้ำตาก็ไหลเลย รอบนี้โทษหนักกว่าเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ